สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee Channel ค่ะ คลิปนี้มาเดินเล่นเที่ยวชายหาด Wollongong ริมหาดทราย ริมชายหาดก็จะเป็น ที่เดินเล่นพักผ่อน สนามหญ้ากว้างก็จะมี เตาย่างบาร์บีคิวสำหรับให้ประชาชนทั่วไปมา ใช้งาน ชายหาด Wollongong Wollongong เป็นเมืองใหญ่ มีมหาวิทยาลัยติดอันดับโลก ติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะเพื่อนๆคะแล้วก็ อยู่ห่างจากซิดนีย์ไม่ถึง100 กิโลเมตร มีเพื่อนๆหลายท่านถามว่า เวลาดูคลิป ชายหาด ริมชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก หาดทรายสวยขาวสะอาดตา น้ำในมหาสมุทร สวยงาม สีฟ้าคราม ถ้าวันไหน ไม่ค่อยมีแดดน้ำก็จะขุ่นนะคะเพื่อนๆคะอยู่ที่สภาพอากาศใน แต่ละวัน วันนี้ก็จะมาตอบคำถามว่า ทำไมไม่ค่อยเห็นผู้คนหรือนักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวชายหาด ทั้งๆที่หาดทรายขาวสะอาดจริงๆแล้วคำตอบคือมีค่ะ มีนักท่องเที่ยวยิ่งวันหยุด ยาว นักท่องเที่ยวยิ่งเยอะแต่ว่าเวลาถ่ายทำคลิปรุ่นนี้ก็จะ ไม่ซูมกล้องไม่แพนกล้องไปที่ บุคคลอื่น ไม่รบกวนความเป็นส่วนตัวของคนอื่น ทุกคนมาพักผ่อน แล้วก็อย่างที่สอง น้ำสวยมาก น้ำลึกค่ะเพื่อนๆค่ะน้ำลึกแล้วก็อากาศเย็นวันนี้ที่ถ่ายทำคลิปอุณหภูมิหนาวเย็นนะคะอยู่ที่16ก็เย็นอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะยิ่งอยู่ใกล้น้ำยิ่งเย็นแล้วน้ำเย็นมาก ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงพอ ปรับสภาพไม่ทันแม้แต่คนในพื้นที่ก็ไม่ลงนะคะ ส่วนวันหยุดยาว ก็จะมีกาดคือ มี หน่วยงานราชการเนาะที่มาคอย ดูแลความปลอดภัย พร้อมช่วยเหลือเหมือนบ้านเราค่ะเพื่อนๆคะตามชายหาดก็จะมี หน่วยรักษาความปลอดภัยเนาะมีกาด คอยดูผู้คนนักท่องเที่ยวแล้วก็พร้อมที่จะ ลงไปช่วยเหลือ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินประมาณนั้นค่ะ ถ้าน้ำเป็นลักษณะนี้ก็คือช่วงนี้ไม่มีแดด ถ้าช่วงมีแดดก็จะจ้า ที่นี่ ใน1วัน อุณหภูมิจะเปลี่ยนไปตั้งแต่ 18 ถึง 12 องศาเลยนะคะ แล้วแต่ช่วงเวลา บางทีอยู่ดีๆฝนก็ตก แต่ว่าตั้งแต่มายังไม่ฝนตก แต่ว่าไม่เคยได้ยินเสียงฟ้าร้องนะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้เล่าให้กันฟังเนาะ ชายหาดขาวสะอาดแล้วก็สวยส่วนมากชายหาดที่นี่ ผู้คนที่นี่ก็จะชินกับความงามหรือเปล่านะคะ เพื่อนๆคะ เพราะว่าไปที่ไหนก็จะเจอหาดทรายสวยชายหาดสวยๆ แบบนี้แทบทุกที่ค่ะ แทบทุกที่เลย ก็นำมาเล่าให้กันฟังว่ามีหลายๆท่านถามมาว่า เวลาทำคลิป Lunee ทำคลิปไม่เห็นผู้คนไม่เห็นนักท่องเที่ยวคำตอบคือมีค่ะ แต่เวลาแพนกล้องก็ไม่แพนให้ไปติดบุคคลอื่น แต่ว่าจะมีนักท่องเที่ยวเยอะเหมือนบ้านเราไหมไม่มีแบบนั้นค่ะ เพราะว่าน้ำที่นี่ ลึกมาก อันตรายด้วยค่ะ แต่ว่าภูมิทัศน์บรรยากาศสวยทุกที่ค่ะ เฉพาะชายหาด Wollongong กว้างมากนะคะ หลาย location ที่สวยงาม Lunee ทำคลิป 2-3 รอบแล้วนะคะ มหาสมุทรแปซิฟิก กว้างใหญ่ไพศาล สวยงามอย่างที่เห็น ก็มาทุกครั้งก็ตื่นตาตื่นใจทุกที่ค่ะเพื่อนๆคะสวยงามน่าเที่ยวชมทุกที่ค่ะ ออสเตรเลีย นิวเซาท์เวลส์ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ